เมื่อวานก็มาทำยก 4 ครับขาดเลยแหละครับสมรักน้อยมวยเด็ด789ได้อัดฉีดจากเสียโบ๊ทไป 30,000 แล้วก็น่าจะมีเพิ่มเติมจาก พี่แบงค์จีมวยเด็ด789อีกด้วยนะครับเจ้าของสีเสื้ออ่ะเมื่อวานเอง1 2 3น้องก็บอกว่าแหม ยังไม่ค่อยกล้าไปปะทะซึ่งหน้ามากๆอะครับเพราะว่าเพิ่งขยับขึ้นมาชกในเวทนี้ด้วยนะครับ130ก็ยังมีแกว่งๆอยู่โดนเตะขาเจาะล่างไปก็ออกอาการเจ็บๆเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องเนี่ยครับ ถ้าแหมไปปะทะกับเพชรรุ่งเรืองแกแข็งอ่ะเพชรรุ่งเรืองอ่ะนะครับก็เลยมาเร่งเอายกที่4นี่แหละ1 2 3ก็ไม่กล้าแบบว่า ไปซึ่งหน้าไปตรงๆกับเพชรรุ่งเรืองมาก130ปอนด์เพิ่งขยับเวทขึ้นมาครับ ก็ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่อ่ะส่วนไฟหน้าจะเจอกับชายล่าก็แหมก็คงยากเพราะชายล่า126สมรักน้อยก็130ละส่วนไฟที่ อาจจะมีโอกาสนะแก้มือล้างตากับคมปะตักที่เคยแพ้มาครับ อ่ะเดี๋ยวดูแล้วครับสมรักน้อย ขยับเวทขึ้นมานะครับ ตอนอยู่126ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าแกก็แหมหาคู่ชกยากเพราะว่าน้ำหนักน้อย แล้วรูปร่างแกก็ สูงยาวอะครับแล้วเดี๋ยวดูครับมาในพิกัดนี้130 131พี่ๆแฟนหมัดมวย คิดว่าสมรักน้อย ควรจะเจอใครดีครับ
ยังแพ้อยู่
ก็ต้อง ดูที่น้ำหนักครับ
อ๋อเอ้าชกได้ไหมฮะสองคนนี้เผื่อ
ครับผม
แต่ชายล่าไม่น่าจะได้แล้ว
ได้เขา
ครับ
โอ้นะ
เขาโตกว่าชายล่าแล้วแต่โคบตักได้เพราะโคบตักน้ำหนัก
อ๋อแล้วเขามาตัด อ๋อเขามาตัดได้นะ
ก็เต็มเวทกันแล้วคือเขาก็เต็มของเขาแล้ว
ครับเท่าไหร่ครับพิกัดเท่าไหร่ครับถ้าเกิดได้ครับ
ก็สัก 30 31ประมาณเนี้ยครับ
โอเคโอเคครับผมเอาละครับผมวันนี้เสียโบ๊ทนะครับผมขอบคุณมากครับเสียโบ๊ทครับยินดีด้วย
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าจะมีน่าจะมี
อ๋อน่าจะมีนะมันจะ789
เพราะว่าไม่ได้มา
โอ
เจแบงค์ไม่ได้มาแต่มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
้ ครับผมโอ้ ขอบคุณเสียโบ๊ทหน่อยเอา
ก็ ขอบคุณครับ
ยังไม่ค่อยดีวันนี้ยังไม่ค่อยดี
ยังไม่เพราะอะไรครับถอยมาก
เจ็บขาไหม
ผมว่าน้ำหนักมันยัง
ไปหรือเปล่า
ครับ
ไม่ค่อย
ไม่นิ่งเหรอ
น้ำหนักยังไม่
น้ำหนักเขายังไม่นิ่ง
โอ
อยู่ตัวเลยครับ
ครับยังไม่อยู่ตัวแล้วมันก็
้
ครับผม
ยังดูแล้วความแข็งแรงมันต้องแข็งแรงกว่านี้ตามหลักแล้ว
ครับ อืม
นะครับ แต่โชคดีวางแผนดี
อืม
เร่งยกสี่
ครับ
ถ้าเกิดไปเร่งเร็วก็อาจจะหมด นะมีสิทธิ์
โอ้
ครับผม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ออกแรงไว้ แต่กรรมการคนหนึ่งเขาไม่
เจ็บขาไหม
เจ็บปะ
ก็เครื่องครับ
มีเห็นดูเตะโดนเตะขามีสะดุดสะดุด
ครับ
มีวางเป้าแชมป์เชิมอะไรรุ่นไหนบ้างไหมหรืออะไร
จริงๆ เขามีโอกาส
ครับ
ลุ้นยอดมวยอยู่นี่ใช่ไหม
มีโอกาสมีโอกาส
ก็มีติดอันดับอยู่ครับ
เตรียมใจเลยยังมีลุ้นอยู่นะ
ครับผม ครับผม
ได้ตลอดปีชกมากี่ครั้งนะครับ
9 ครั้งครับ
ชนะกี่ครั้ง
7ครับผม
แพ้
ไฟต์เดียว แพ้2ไฟต์ครับ
แล้วชัยล่า
สองแพ้สองไฟแพ้ชนะ
ครับผมชนะกับคมตักครับ
เราล้างแค้นได้ป่ะ
ไปก่อนครับ
โอ
ก็ดูเชิงไปก่อน
้ ดูเชิงตอนแรกถอยมากเกินไปหรือเปล่า
ครับผมยก3ก็ถอยมากเลยครับ
ถอยมากไปหน่อยใช่ไหมแต่ก็คือตามเกมก็คือต้องถอย
ครับผม ครับ
ส่งถอยก่อนแล้วก็เร่งทีหลัง
ครับผม ครับผม
เร่งเลยทะลุเลย เอาเดี๋ยวเอาเสียบด เดี๋ยว เสี่ยหนุ่มครับเสี่ยหนุ่มเชิญเสี่ยโบ๊ทเชิญ เสี่ยโบ๊ทให้30,000โอ้โหเอาเดี๋ยว
อันนี้ไม่รวม789นะวันนี้
นะแล้วเชิญเสี่ยโบ๊ทเลยครับโอ้โห นี่ฮะ
วันนี้ได้จากใครบ้างไหมพี่ไม่ได้เลยเนาะก็ได้จากเสี่ยโบ๊ท30,000นี่เนาะ
เอา
ครับภูมิใจนะครับ
30,000นี่30,000เนี่ยเสี่ยโบ๊ทให้
ครับผม ไม่รวมของ